สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รถเมย์ซอ0 8รัรชดาพานพุกเพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิตความปลอดภัยบนรถเมย์ด้วยค่ะรถเมย์ของเราปกติมีทางออกหนึ่งประตูแต่ถ้ากรณีฉุกเฉินท่านสามารถปิ้นออก Emergen c y Exit ที่ใกล้ที่สุดได้ทันทียานพาหนะของเราเป็นแบบปรับอากาศด้วยลมออร์แกนิกและเรายังมีพัดให้บริการในชั้นอีโคโนมีมีพัดออโตมิติกในชั้นบิสเนส และมีแอร์พกพาในชั้น First c คลาสนอกจากนั้นบนรถของเรายังมี i n f ฟ g h t e n เอนเตอร์เทนเมนต์หลังบอกทุกท่านค่ะท่านสามารถรับชมและมีส่วนร่วมได้ตามอัธยาศัยค่ะหากผู้โดยสารไม่อยากสละที่นั่งให้เด็กคนชรลาและสตรีมีคันเราก็มีผ้าเพิกเฉยไว้บริการหรือถ้าผู้โดยสารต้องการหลับในระหว่างทางจริงๆป้ายห้อยคออาฉริยะก็มีให้บริการเช่นกันค่ะ ทางเรามีบริการของว่างให้กับทุกท่านระหว่างเดินทางเมื่อรับประทานเสร็จแล้วสามารถเลือกทิ้งได้ตามปัธยาศัยคนไทยเป็นคนง่ายๆค่ะในขณะรถเข้าหรือออกจากป้กายกรุณาปิดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแล็ปท็อปทีวีเครื่องเสียงแพร์หรือตู้เย็นในกรณีที่มีช่างกดขึ้นมาปมัดความเข้าใจด้วยความรุนแรงเสื้อก่อกันกระสุนจะอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน ในกรณีที่รถดยสารของเราทําความเร็วสูงสุดแล้วพระเครื่องจะหล่นลงมากาุณาคล้องคอและปรับสายคล้องให้กระชับหากท่านเดินทางกับเด็ดกกาุณาคล้องคอให้ตัวเองก่อนจึงจะคล้องให้เด็กจากนั้นก็สวดคาถาชินน้มันชอนอย่างพร้อมเพียงกันหากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือข้อมูลเพิ่มเติมพอ่อไปเร็วขับหลังตามเราเร็วอ๋อลู้เร็วไปลงไหนเนี่ยพูดไปห้าร้อยป้าไม่มีทองหรอกสิบสองบาท